แย่งกันเก็บเห็ดใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ใหญ่โตมโหฬารมาก นี่ ขึ้นเยอะมากๆ นี่นะคะ นี่ ดูสองดอก แล้วจะเห็นตรงนู้นอยู่นิดนึงนะคะมานี่ นี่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  นะคะ อุ้ย <laughs> ขาแข็งมากเลยอะ ดู สวยมากๆนะคะโอ้ยตรงนู้นนี่ใต้ต้นไม้นะคะ นี่มาวิน โอ้ นี่เพิ่งมานะคะเพิ่งสตาร์ท เพิ่งมาถึงก็เยอะเลย โอ้ มาวิน
Yeah.
โอ้ ใจเย็นมาก ดอกใหญ่มาก โอ้ย สวยมาก ว้าว มาวินเอาเร็ว ดูนะคะดู เยอะเต็มไปหมดเลย มาวิน มาวิน
Fool's running.
ดูสิ
Fool's running.
อุ้ย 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 ดูนะคะ เยอะมาก เยอะมาก
It don't matter. We'll check them later.
อันนี้ you see.
I thought you said morels.
No, she gets excited that she forgets.
โอ้ เห็นไหม sharing is good โอ้ ดูพี่ปูเต็มไปหมดเลยอะ
Oh my god. โอ้
พี่ปู เก็บแข่งกับพี่ปู
Diane, Diane. Ken, come get your wife. <laughs> She's so excited. <laughs>
A lot เคน
Yeah, I think so. Yeah. <laughs> So excited.
เยอะมาก
Clam again.
ต้องรีบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ปูมา
Cramp?
เก็บ
Clam my finger.
ฮะ
Clam. I hurt so much.
Oh my God, they're everywhere.
They're all through over here.
Yeah.
นี่พลิกแล้ว
JJ, you're filling your basket already.
Yeah, yeah.
พลิกพลิกพลิก
I left that for you guys.
Thank you.
วันนี้ก็เข้าป่ามาอีกแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลย เจอนะ พอมาถึงปุ๊บก็เจอเลยนะคะ อันนี้ค่อนข้างอากาศฝนไม่ตกนะ แต่ว่าหนาวนะคะ เดี๋ยวเจจะให้ดู ดูนะว่าวินก็เก็บอยู่นะคะโอ้โหเต็มมือ เต็มมือมาวินเลยโอ้นี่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 
Ken, I don't hear you. Ken?
นี่นะคะดู ดู แป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้ว นี่จะอยู่ใต้ดินแบบนี้นะคะ ดู ดู โอ้ย เยอะมาก Here, go here. Too many. ดูนะคะเยอะมาก
เคนอะไรเฮียเคน come here เร็ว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  come here เร็ว
โอ้พี่ปู สวยอย่างเงี้ยเนาะ
เออของเจเจสวยอยู่ของเจเจไม่ได้ตัดขาแต่ดูไม่เปื้อน
นี่
You can follow เจเจ okay You come
เยอะ มาก
not follow มาวิน
นี่นะคะมากับเคนแล้วก็พี่ปู พี่ปูเต็มไปหมดเลย Yeah, I found here.
นี่นะคะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย นี่ เจชอบดึงนะคะ เพราะว่าจะเอาไปตัดขาที่บ้าน จะได้มีงานทำอีกหน่อยหนึ่ง นี่นะคะ ดู โอ้ย เยอะมาก นี่นะคะดู เยอะมากเลย เอ้ยนั่งพักก่อนนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าฝนตกมา1อาทิตย์เต็มๆนะคะ มันก็เลยขึ้นเยอะมากๆ เอาตะกร้ามาใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึง แต่ก็ยังเล็กอยู่ดีนะ เจว่าจะ ตัดขาเป็นบางส่วนออกนะคะ ให้มันสะอาดกว่านี้อีกนิดนึง ไม่รู้มีดไปอยู่ตรงไหนแล้ว <laughs> คือแล้วมาวินก็เดินไปกับเคนแล้วนะคะ ทิ้งไปแล้ว ทิ้งเจไปแล้ว เดี๋ยวเจจะเอาไงเดีย อยากจะตัดขาเป็นบางส่วน นี่ค่ะ ดูนะคะ เยอะมาก นั่งตัดขาให้ทำความสะอาดนิดนึงก่อนนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยอะ ตัดขาไปดู ในตะกร้าหนูอะเยอะมากเลย <laughs> มันได้ฝนนะเนาะ ดูนะคะ ดูดอกสวยมาก ดูนะคะ ดู ดอกสวยมาก <laughs> ก็ถ้ามาหาเห็ดนะคะ ต้องตะโกนเรียกกันเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นป่าเนาะ เจ๊ก็ ตัดขาไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย เหลืองอร่ามมาก ดูนะคะ ดอกใหญ่มาก ต้มยำหมูนึกถึงต้มยำ เดี๋ยววันนี้จะทำต้มยำให้มาวิน นี่นะคะ ดู สวยมาก ดอกนี้นะคะ ใหญ่โตมโหฬารมาก โอ้โห สุดยอดเลย นี่นะ ตัดขา มันจะได้เบาๆ นี่นะคะ ถ้าคนมาเห็นตรงนี้รู้เลยว่าเราหาได้เยอะ <laughs> ตัดขาเพียบเลย อันนี้มาแค่แป๊บเดียวประมาณ 10-15 นาที 20 นาทีอะ ดูที่นี่นะคะ ขาแบบนี้เลย อวบๆสวยมาก นี่นะคะ ดู นี่นะคะ นี่ ดอกน้อยๆ นี่นะโอ้ยนั่นอีก นู่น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 เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะดู ดอกอย่างเงี้ยกำลังดีนะ นี่นะคะ โอ้เดี๋ยวเดินไปกันต่อนะคะ เหนื่อยแล้ว ได้เยอะเกิน <laughs> ได้เยอะ ได้เยอะเกินเหนื่อยแล้วนะคะ
ขาเห็นไหมบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยเขาไม่เอาดอกน้อย
ใช่ เขาขายหนูว่าเอาไปขายแบบนั้นอะ นี่นะคะพี่ปูก็อยู่ด้านหลัง เสื้อเหลือง <laughs> หนูมา เจมาชุดชมพูนะคะ โอ้นี่ไงตัดขาเต็มหมดเลยเนาะ โอ้ โอ้ย รองเท้ารองเท้า เจออีกแล้ว สวยงามนะคะ นี่ เห็นไหม เหลืองเต็มไปหมดเลยนะที่นี่เห็ดจะเหลืองแบบว่า เหลืองสวยมากดูนะคะนู่นข้างล่างก็มีนะตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้ เต็มไปหมดเลย เหลืองสวยมาก
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
สวยเนาะหนูว่ามันกำลังฉ่ำ
มันแข็งเลย
ฉ่ำแต่ว่าไม่เละนะ แต่ถ้าดอกใหญ่เนาะ
ใช้ได้ นะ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  โอ้ย
<laughs> โอ้นี่โอ้นู่นอีก เต็มไปเลยอุ้ย
เอาเฮีย
นี่เต็มไปหมดเลยอะ
พี่มอง ทางอื่น นี่ไง เนี่ย
นี่นั่งรอพี่ปูเก็บแล้วนะคะ <laughs> เหนื่อย
Get 'em, Pooh.
I think now
ฮะ
because in the job in house.
We're kind of bored from now.
<laughs>
Not really, but
Yeah.
you know. Oh, that's a beautiful one.
Yeah.
No, give it. <laughs> Save it. <laughs> พี่ปูเจอดอกใหญ่ โอ้สองดอกนั่นน่ะ ปักขาโลด โอ้ยเสียดายใบหลุดไปหน่อยนึง นะคะเคนเจอ ดอกใหญ่มาก นี
Look at these.
่
Look at this one over here.
ตรง นู้นด้วย
Careful, they're everywhere.
Way over there.
นี่นะคะ นี่พี่ปูนี่นี่อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
นี่เอก
Yeah.
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ นี่นะคะ
These are. Oh, yeah, you just stepped on one.
If some people hear <laughs> they hear our noise <laughs> very excited. เยอะมากๆนะคะ เยอะมาก
Big area.
Yeah.
And then you can go up and find more.
<laughs> เยอะมากเลย มาทีไรหาเห็ดทีไรก็ตื่นเต้นทุกทีนะ ถ้าได้เจอนะคะ ทั้งที่รู้ว่า เก็บไปเยอะแล้วเหมือนกัน ดูขานะคะ ขายาวๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดู ดู เต็มไปหมดเลย นี่ ว้าว พี่ปู
โอ้เต็มเลย
โอ้
เอามั่งเว้ย
เอาเลย เอาเลยค่ะ เอาเลย นี่นะคะ ดู เต็มไปหมดเลย พี่ปูอยู่ทางโน้นนะคะ มาวีตลอด
This one here, I mean, it's so obviously sloped that well, they found a bunch here.
เยอะมากนะคะดู นี่ดู สวยมาก ดูดอกนี้นะคะ ดูนะคะ สวยมากจริงๆเลย สวยมากๆมาวิ่งลูกกันดิ
Yeah. Touch them?
มา เดี๋ยวมาหามาวิ่งกับพี่ปูก่อน คือถ้าเจอที่มันนะ ก็คือจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะ นี่เจมใส่ไมโครโฟนด้วยนะวันนี้เพราะว่า เสียงดังนะคะ เต็มแล้วนะคะ เดินไปอย่าให้มันตกนะมาวินนะ
Yeah.
อย่าให้ร่วงนะ
Mm-hmm. อย่าตกนะ
หาตั้งนานมาวิ่งเดินไปตกไปนะคะ ทำตกไปเรื่อย ขาสวยมาก พี่ปู <laughs> เยอะมากๆเยอะที่สุด
Oh, she's trying. Oh yeah, she's getting.
โอ้ นี่นะคะ <laughs> แย่งกันเก็บนะ
Oh.
Look, the whole side.
มาวินเฮียมาวินมาวิน
They're everywhere, Marvin.
What?
Big one.
Yeah. <laughs> Get away from her! Get away!
มาหลายคนก็จะสนุกแบบนี้นะคะ ก็หาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอีกที่หนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็จะ survey ไปเรื่อยๆเยอะๆเลยนะคะ เอาให้หมดป่าไปเลยนะ นี่ใส่ไว้ก่อนนะคะ ต้องเอาลังมาใส่นะ เพราะว่าลังอ่ะมันเก็บความชื้นได้ดีนะคะ โอ้ นี่นะคะเรียบร้อย ตอนนี้เจกับมาวินแล้วก็พี่ปูเคนหากันเสร็จเรียบร้อยนะ วันนี้ได้เห็ดเหลืองเยอะมากๆ ได้เห็ดเหลืองหรือว่าเห็ดมันปูนะคะ chanterelle นะ เยอะมากนะคะ เพราะว่าหลังฝนตกมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้ามาถูกป่านะยังไงก็หาเจอนะคะ วันนี้ก็เลาะจอดหลายป่ามากเลยนะคะ แล้วก็ได้เห็ดกลับบ้านเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเหนื่อยแล้วนะคะ ก็หาอยู่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวกลับไปตัดขายเห็ดต่อนะคะ แล้วก็เอาไปแจกเพื่อนต่อนะคะ ก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวเจก็ขอตัวไปเลยนะคะ บ๊ายบายอาวิน
Mm.
บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>
I'm barely getting by. Got a heavy load that's trying to break my mind. Can you tell me?